สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู การทำโครงหลังคาโครงเหล็กนะครับ น่าจะเป็นเหล็กพิเศษนะครับ เป็นโครงของเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ
ตัวไหนเนี่ย
ทำยังไง
ตัวเงาเลยตาม
ติดตามรับชมครับ ตอนนี้ช่างตามก็กำลังเชื่อม ตัวยื่นนะครับ เป็นโครงสร้าง หลังคา ที่แบบใช้โบลต์ในการยึดนะครับ หรือว่า ใช้น็อตในการขันนะครับ แต่เราก็มาประยุกต์ใช้โดยการเชื่อมนะครับ แต่ว่าข้อต่อจุดหลักเราใช้น็อตในการขันอยู่นะครับ ครัวเราใช้ขนาด กว้าง4เมตร50นะครับ ยาว5เมตร ความยาวจากเสาต้นนี้ไปถึงต้นช่างเบลนะครับก็จะ5เมตร ส่วนด้านนี้ก็เสาต้นนี้ไปถึงหน้าห้องน้ำก็จะ4เมตรนะครับ เป็นโครงสร้าง ของโรงเรียนนะครับ น่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลที่อยู่ในกทมนะครับ ซึ่งน้าเจ้าของบ้านท่านได้ไปประมูลได้มานะครับ แล้วก็ให้ ทีมงานของเรานะครับ มา apply หรือประยุกต์ดัดแปลงใช้ทำเป็นครัวหลังบ้านนะครับ วันนี้จะพาดูโครงสร้าง ในการทำโครงสร้างนิดนึงนะครับ เพราะว่ายังไม่เสร็จนะครับ
เดี๋ยวนี่เสียมไม่หันน่ะ
ก็ถ้าเสร็จแล้วคงจะหรูหราอลังการงานสร้าง สุรินทร์นะครับ
ออกนอกกงหุงมา
ทุกส่วนจะเป็นเหล็กอัดสังกะสีหมดเลยนะครับ หรือว่ากัลวาไนซ์นะครับ
เอาขึ้นวางมือกันนะมัน ออกลูกไหน
ต้นฮุงย้ายติดบ่ล่ะ
ยังไงเลยเหรอ ไปอีกเร็ว
นี่นายช่างก็กำลัง ติดแปรนะครับ
เอาทวนแต้มตีนไว้ สักหน่อยนะ เอาไปอีกบ่เอาไปเอาไปอีกบ่ เสมอบ่
ท่านี่จะเลยมาอยู่ในห้องตัดเอา
เอาให้เสมอ
ดึงกลับมา
เฮ็ดเอาแม่ก็เฮ็ดเอาแม่
แต่มันแน่นแต่มันแน่นเดี๋ยวมันจะดิ้น
บ่เห็น บอกคือแนวมันก็บ่แม่นและเว้ย
นี่นะครับ เราก็มาประยุกต์ดัดแปลงใช้เอานะครับ แต่ว่าต้อง ให้มีความแข็งแรงนะครับ มาเป็นอันดับแรกนะครับ นี่เป็นโครงโจทย์ที่เรา ตั้งไปเมื่อเช้านะครับ ของเดิมเขานี่จะอยู่ประมาณ 5 เมตรนะครับ เพราะความกว้างของอาคารเดิมจะประมาณผมคิดว่าประมาณ 10 เมตรนะครับ แต่ของเรา จะอยู่ที่ 4 เมตร เราก็ต้อง apply ใช้เอานะครับ เป็นงานโครงสร้างที่สวย ตัวนี้เรามีเพจประกบด้านนอกนะครับ แล้วก็เชื่อม เรา ทำโครงสร้างทุกอย่างแล้วเราจะเชื่อมพอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ความแข็งแรงนะครับ ให้กับตัวโครงสร้างของเรานะครับ
หัวเล็ก
เอามันก็อยู่บ่ได้กัน
บ่ได้เลยมันยาวกว่ากัน
ตัวมันน่ะตัว
ยาวก็หลายบ่
เอาก่อน
เจ้าอะไร
เร็ว
ตัวยืนไหมบ่ ตัวยืนลงไป
อ้าวสอนจะได้วิธี ไม่ได้ไม่ได้
แต่ยังไงดิ
สอสางตัวเอาตาม
84ไหน
ตาม
ตัวนี้ได้พอดีตัวนี้จริง จริงตาคุณ
นี่นอกมันบ่เบียว
เนี่ย
ลิ้นนี่วะ
เดี๋ยวเราจัง ใส่ถุงหมู ใส่ใบตะเล็กตัดเอา
หัวเล็กนั่นละ
ท่านนี่เป็นเกียร์ที่
ปล่อยลงให้สุดหัวเล็ก
ฮะ
ปล่อยลงให้สุดหัวเล็ก
นี่จะเป็นด้านหน้านะครับ จะเป็นด้านหน้าอาคารครัวนะครับ นี่นะครับที่เพจประกบที่ผมบอกนะครับ จะเป็นเพจประกบนะครับ ของเดิมนะครับ ของเดิมเราจะมีน็อตโบนะครับ จะมีโบขันนะครับ นะครับ จะมีโบขันอยู่ 6 ตัวนะครับ แต่เราก็แต้มจุดไว้ก่อนนะครับ ส่วนในการคำนวณในการแต้มก็ จะมีการคำนวณนะครับของ
ซากอยู่หัน
ช่างเชื่อมนะครับ
จับฉาก
ก็เป็นวิศวกรนะครับในการคำนวณนะครับ
ให้เหล็กตัวนี้มันได้ฉากกับตัวบนกันนะ ไม่คุณมาห้ามบน
ว่ารอยเชื่อมได้ไหมนะครับ แล้วเชื่อมกี่มิลนะครับพ่อขึ้นมากี่มิลครับ ต้องมีการคำนวณหมดนะครับ ถ้าเป็นงานโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ
เอาสนฉากติดกับเหล็กสน
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน
นอนขึ้นไหมเอาพี่ไหม
เราด้วยนะครับ
ทั้งเสาทั้งเสา
เดี๋ยว ถ้าขึ้นแปรขึ้นโครงสร้างหลักๆเสร็จนะครับ
เอาด้ามฉากสนกับเหล็กต่างหกมันไหม
จะถ่ายคลิปให้ชมนะครับ ทั้งช่วงขณะก่อสร้างด้วยนะครับ
เอาเข่าในเอาเข่าในล้างตัวนั้นในล้างตัวที่ยืด
แต่คลิปนี้ก็คงเป็น ในงานโครงสร้างรอบนอกไปก่อนนะครับ
มันได้ก็ มันได้ก็ดึงใส่
ฝากไว้เป็นเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ได้ปะ